สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีด เดินป่านะครับ มีดนี้เป็นงานตีร้อนจากเหล็กสับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชุดนี้จะมี2แบบนะครับ ชุดที่1นะครับ ชุดนี้จะเป็นมาเซเต้13 นิ้วนะครับ มาเซเต้13 นิ้วนะครับ สัน6 มิลนะครับ ใบกว้างสุด 2.3 นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุง ลายนะครับ เล่มที่2ครับเป็นมาเชเต้เหมือนกันนะครับ13 นิ้ว ใบกว้าง 2.3 นะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ตัวนี้ด้ามจะเป็นไม้ประดู่ลายนะครับ เล่มที่3นะครับเป็นมาเชเต้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นใบขัดขาวนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ด้าม 5.5 นิ้ว ไม้พยุงดำแดงนะครับ ใบกว้าง 2.3 เหมือนกันนะครับ เล่มที่4นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคม12 นิ้วนะครับ ใบกว้างสุด 2.2 นะครับ สัน 6 มิลนะครับ ด้ามเป็นพยุงดำตัดทองนะครับ เป็นงาน ทิ้งผิวชุบนะครับ ตัวนี้ เล่มที่5นะครับ เป็นมีดแคม12 นิ้วเหมือนกันนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิล ใบกว้าง 2.2 นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำนะครับ 5เล่มนี้เปิดขายที่ 1,100 รวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางนะครับ เพิ่ม 100 บาทนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ